ดูแล้วผมดูว่าไม่น่ารอดนะน่าจะโดนไล่อะเลทขึ้นมานี่ เลทตอนเช้าเปิดน้ำมัน5-4-3-2ขึ้นมาแดง6-1ไม่ไหวอะไอ้น้ำมันทำท่าจะ ผมว่าไม่น่าจะรอดนะ ถ้าว่าไม่สู้นี่ผมว่าน่าจะโดนไล่อะ เพราะราคามันผิดเยอะโดนอะไรก็จะทิ้งตัวโดนอะไรก็จะไปอย่างเดียวเลยน้ำมันอะ จับใจดิน้ำเงินมึงโดนไล่นะ เราก็ไม่รู้ว่า มันแปลกๆไม่มีสภาพหรือเปล่า โดนยาหรือเปล่าอาจจะไม่ล้มอาจจะโดนยาก็ได้เด็กมันไม่มีแรงเลยอะให้ความเป็นธรรมมันหน่อยนะ น่าจะโดนยาหรือเปล่ามวยเนี่ยไม่มีแรงเลยไอ้น้ำมันอะ อยู่นานนะอยู่นานราคาเล่นไม่มีอะ ผมว่าแหมโดนยาหรือเปล่าไม่รู้อะ รอ20รอง มวยไม่รู้แผลโดนยา เพราะการชกมัน การชกมันผิด การชกมันผิด มันไม่มีแรงเลยน้ำมันราคาผิดเยอะมาก ไล่ไม่ไล่นี่ไม่รู้นะ ไม่มีแรงเลยนะน้ำมันไม่มีแรงเลยโดนยาหรือเปล่าวะ
ไม่ต้องเร่งไอ้แดงไม่ต้องเร่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
จะรอดหรือเปล่า
ไม่ต้องเร่งไปเรื่อยๆ
โอ้ยโดนตีนอีกน้ำมัน ไม่น่าจะไล่ผมว่าโดนยาผมมวยอย่างเงี้ย ล้มไม่ล้มไม่รู้นะแต่ว่าสภาพเหมือนมวยโดนยาน้ำมัน
ไปเรื่อยๆแดงไม่ต้องเร่ง
โดนยาหรือเปล่า ไม่ไหวอ่ะ ไล่ไม่ไล่นับกรรมการไม่ไล่นะนับนะไม่ไล่นะนับนะนับนะนับแปดนะนับแปดน้ำมันโดนนับ ไม่รู้อ่ะล้มไม่ล้มเราไม่รู้ ไล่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  ไล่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  ไล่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 ไม่รอดไม่รอดไม่รอด ผมไม่รู้ว่าโดนยาหรือโดนอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่ามันโดนยาหรือว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะไม่ได้ปรักปรำเด็กอ่ะแต่ว่า ไม่ ไล่นะไล่ไล่ ฝ่ายน้ำเงินชกไม่สมศักดิ์ศรีนะครับฝ่ายน้ำเงินคนก็ตบมือครับ
แล้วมึงจะลุกมาทำไมวะเฮ้ย
คนก็ตบมือกันนะครับ
มึงจะลุกทำไมวะ เฮ้ยมึงจะลุกมาทำไมวะ
ก็ไม่รู้ว่าล้มหรือว่าโดนยานะ เพราะว่าเด็กไม่มีแรงเลยนะครับไม่มีแรงเลย
ไม่ลุกกันนับสิบอยู่แล้ว
ก็แฟนมวยมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ